อันนี้ผมเห็นก้มๆเงยๆอยู่ด้วย มาจากที่ไหนครับ
มาจาก PLAPLUS ค่ะ ทำอะไรบ้างก็เราจะจัดการแก้วพลาสติกที่ใช้แล้วออกมาทำเป็นรีไซเคิลเราจะดึงออกมาเป็นเส้นจากพลาสติก PLA พลาสติกที่มาจากพืช แล้วก็ขึ้นรูปแบบนี้
แปลว่าถ้าเกิดใครใช้ PLA เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาขึ้นรูปได้
ใช่ค่ะ อันนี้ใช้จากเครื่อง 3D Printing คือเราอะทำเราเป็นคนทำเส้น แล้วก็จะมีดีไซเนอร์ไปทำ ส่วนใหญ่ก็จะมีแจกัน มีคนทำพุทธรูปด้วย ใช่ค่ะ
ปัญหาที่พบส่วนใหญ่คืออะไรฮะ
คือมันยากค่ะ ประเทศไทย ตอนนี้มันมีแก้วหลายเบอร์ มีแก้ว PET แก้วพลาสติก PLA แก้ว PP มันก็จะยุ่งยากเขาจะไม่ค่อยเข้าใจ เราก็บอกไม่เป็นไรเรารับมาก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาคัดแยกอีกทีหนึ่ง
ขอคำแนะนำหน่อยไอ้ที่มันเยอะอย่างเงี้ยทำไงดี
ก็อาจจะต้องภาครัฐช่วยหน่อย <laughs> ว่ากำหนดให้มันน้อยลงไหมหรือว่าอะไรแบบนี้
ผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าตัวนี้มันสามารถย่อยสลายได้ ตัวนี้รีไซเคิลได้ แต่พอมันมีหลายประเภทเกินอ่ะ เครื่องจักรที่เอาไปจัดการต่อมันมีไม่เยอะพอใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดเราเลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทุกที่เลยใช้ประเภทเดียวกันไปนี่แหละสุดท้ายมันจะจัดการได้ดีดีกว่า
ใช่
และติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็ติดตามได้ที่ PLAPLUS เลยค่ะ PLAPULS ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ